การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกอันเขียวขจีมีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งชื่อน้องอาศัยอยู่ตามลำพังน้องเป็นกระต่ายที่น่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนน้องก็รู้สึกเหงาอยู่เสมอเพราะไม่มีเพื่อนเลยทุกวันมันจะนั่งจ้องพระจันทร์เหม่อมองดวงดาวบนฟ้าและคิดว่าถ้ามีเพื่อนสักคนก็คงดีนะ วันหนึ่งท้องฟ้าครั้งฝนเมฆดำลอยเข้าจนบดบังแสงอาทิตย์ น้องวิ่งหลบฝนเข้าถ้ำเล็กๆในป่าพอเข้าไปก็พบสัตว์อีกตัวหนึ่งเจ้ากิ้งก่ากิ้งก่าหลบฝนอยู่ในนั้นเหมือนกัน อ้าวเจ้ากระต่ายมาทำอะไรคนเดียวล่ะ กิ้งก่าทัก ฉันอยู่คนเดียวเสมอน้องตอบเบาๆด้วยเสียงเศร้าๆ กิ้งก่าหัวเราะแล้วเจ้ารู้ไหมที่จริงแล้วการอยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกันเรามีเวลาฟังเสียงฝนกับคิดเรื่องสนุกๆเองด้วย น้องนั่งฟังฝนตกกับกิ้งก่าทั้งคืนแม้ฝนจะเย็นแต่หัวใจน้องรู้สึกอบอุ่นขึ้นนิดหนึ่งมันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการอยู่กับใครสักคนแม้ชั่วคราวก็ทำให้โลกสดใสขึ้นได้ รุ่งเช้าน้องออกจากถ้ำพร้อมกับอวยพรกิ้งก่าและเดินกลับบ้านผ่านลำธารเล็กๆระหว่าง ทางน้องพบเจ้ากระรอกตัวอ้วนกำลังติดอยู่ในพุ่มไม้ ช่วยด้วยฉันติดหนามกระรอกส่งเสียงอ้อนวอน ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเองน้องรีบเข้าไปช่วยดึงหนามออกจากขนของกระรอก เมื่อช่วยกระรอกออกมาได้กระรอกก็แนะนำตัวเองว่าฉันชื่อมะปรางขอบใจมากนะ มะปรางชวนให้น้องไปเล่นด้วยกันในป่าลึกพวกเขาวิ่งแข่งกันขุดรูเล่นและเก็บผลเบอร์รี่กินกันอย่างสนุกสนานน้องหัวเราะออกมาดังลั่นมันไม่เคยรู้สึกสนุกอย่างนี้มาก่อนเลย วันต่อมาน้องมีโอกาสพบกับเต่าปูเสฉวนและผีเสื้อทุกตัวต่างชวนกันมาเล่นกับน้องมันรู้สึกว่าชีวิตตัวเองกำลังเปลี่ยนไป มันไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปเพราะตอนนี้มันมีเพื่อนหลายตัวที่พร้อมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เมื่อดวงอาทิตย์ตกดินพวกเขามานั่งล้อมวงใต้ต้นไม้ใหญ่มะปรางเล่านิทานตะขาบตัวหนึ่งร้องเพลงและน้องก็พูดขึ้นว่าฉันคิดว่าการมีเพื่อนดีๆแบบนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องโชคแต่เป็นเพราะเรากล้าเปิดใจและยื่นมือออกไปหากัน เพื่อนเพื่อนทุกตัวพยักหน้าเห็นด้วยจากวันนั้นน้องก็ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย บางครั้งการพบเจอเพื่อนแท้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเกิดจากการที่เรากล้าหยิบยื่น ความจริงใจและความช่วยเหลือออกไปโลกนี้อาจกว้างใหญ่แต่ถ้าเราแบ่งปันความสุขกันโลกก็จะดูอบอุ่นและเป็นมิตรขึ้นทุกวัน